สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเรานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟ เอ็ม ซี View กันนะครับ โอเค เชิญไปดูกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านจะสังเกตได้ว่านี่ก็คือ ป้ายลานแจกของนะครับ และด้านบนนั่นก็คือ หอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ ซึ่งสามารถทำงานได้จริงนะครับ พระเจ้าหมายความมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอเคนะครับ เดินต่อไปครับจุดตรงนี้ก็จะเป็น warp zone นะฮะผม โอเค เราจะไปดูอันที่ warp แรกกันก่อนนะครับ โอเคนะ เข้าไปเลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็จะคือเป็นเหมือนรางโล่งๆนะครับ โอเค ซึ่งในนี้อาจจะเป็น protect ของแอดมินใช่ไหมครับเรากลับกันดีกว่าครับ ไม่มีอะไรทำเลยครับ บางท่านอาจจะประสบปัญหา อยู่ด้านหลังวาร์ปนะครับ โอเค ต่อไปเราจะไปในอันที่อันที่สองนะครับ เข้าไปเลยครับ จะสังเกตได้ว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค เราเข้าไปอันที่สามดีกว่าครับเออกับผมขอตัวช่วยนิดนึงนะครับ ให้คุณ Action Gamer Review ภาคนะครับ
ให้ภาคอะไรนะครับ
โอเคเนี่ยเราก็เลยผมจะไม่เป็นตากล้องนะครับ แล้วก็มาตัดไม้กันดีกว่าครับ
ก็ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะตัดไม่ได้นะครับ
อ้าวโปรเทคนี่ว่ะ ไปดีกว่าครับ
ไปเลยครับ
เอ้ย
หาที่ปักหลักสัตว์แล้วก็ฆ่าก่อนเอาอาหาร ใช่อาหาร ไก่ มีมีคนปักทอดตรงนี้ด้วยแหละ
คงไม่ใช่พวกแอดมงแอดมินมั้ง
ใช่ แอดมิน
ต้องเป็นแอดมินเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่
เราต้องไปด้วยกันเนี่ย
protect แล้ว protect มันอยู่ถึงตรงไหนอะเนี่ย
อืม ยังยังไม่ยังไม่ออกครับ
ผมว่าน่าจะอยู่ถึงก่อนนู้นหน้าตรงนี้ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าครับ
ผมฆ่าหมูก่อน
คุณค่าเลย ผมมีแตงโมอยู่กองกับอีกนิดนึง
เอามาจากไหนน่ะ
ก็มันมีช่วงหนึ่งที่มันแจกที่ผมมาเล่นไง
อ๋อ
มันแจก เซิร์ฟ
เนื้อหมู
เอาเอา เอาไอ้นี่ขาว ต้นไม้ขาวไปทำ สวย
แล้วแต่เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปขุดหินเองผมคิดว่าผมเจอบ้านคนนะ เดี๋ยวผมไปขุดหินในภูเขาก่อน โอ้ยที่ไหนแล้วเนี่ยกิจกรรม
เอ้ยทีพีมาทำไมเนี่ย
มา
นั่นไงกิจกรรม แล้วมันให้ปีนขึ้นไปยังไงอะ โง่ว่ะ
ผมมีเนื้อหมูจะกินก่อน
ผมมีแตงโม
ต้องกินเนื้อไก่สด ติดสถานะฮังกี้ แล้วมันจะให้เล่นยังไงล่ะ
เออ อุตส่าห์วิ่งมาจนสุดโปรเทคแล้ว นายต้องชดใช
ไม่เป็นไรมันนี่ทอง้ ขอมั่งสิขอมั่งสิ
อะไรเหรอ
มันจะโยน Ender Pearl แล้วมันก็ขึ้นไปแล้ว
ช่างมันอะ ต้องใช้มุกเราครับ โอ้ เราบินได้ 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 เป็นไงผมบินได้ ผมบินได้ ผมบินได้
ไม่มีไม้อ่ะ
ดูผมบินได้ ผมบินได้ เห็นไหม ผมบินได้
เห็นแล้วครับ <laughs> ออกเลย
ไม่ใช่ออกครับ หลุดครับ เดี๋ยวตัดนะฮะ โอเคนะ แล้วก็ต่อกัน
เอ้ยแอดมินทีพีพี่ขึ้นมาข้างบนอ่ะน้องดูดิ
เฮ้ย เดี๋ยวผม ที พี เอ ไป
แจกของสร้างบ้าน
พี่นัทรับเร็ว
เฮ้ยกระจกเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยว โอ้โชคดีจัง พ่อผมไปด้วย อย่าบอกนะว่าแข่งสร้างบ้านอ่ะ เอาไปเลย
ให้สร้างตรงนี้เหรอ
เอาไปเลย
ได้ผมรู้
คนละครึ่ง คนละครึ่ง คนละครึ่ง
ให้พื้นที่แค่นี้ใช่ปะ
น่าจะใช่นะ
ก่อนอื่น
แข่งสร้างบ้านสวยไง
ทำโครง
หรือเปล่า เฮ้ย ทำได้ไงวะ ไอ้เนี่ยมันสร้างบ้านกันแล้ว
เร็ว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 
วางเลยวางระวางวาง
ต้องเว้นด้านหน้าไว้หนึ่งบล็อกยายาเว้นด้านหน้าไว้หนึ่งบล็อก
เอาเหรอ
อืม ขุดด้านหน้าออก อ๋อรู้แล้วด้านหน้าก็ทำสลับอย่างนี้
เออ
เว้นไม่ด้านหลังเว้นไหมอะ ตรงนี้ต้องเป็นแนวตั้ง
เย่
เอ้าเราจะเว้นทำไมอะ
เป็นน้องพี่ว่าเกิน เอางั้นนะบอกว่าเว้นบล็อกหนึ่งอ่ะ โอ้
ไม่ใช่หมายถึงแค่ด้านหน้า
เฮ้ยมืดแล้ว
เขาปรับไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
เอ้าเช้าแล้ว ไป อ่ะทำงี้ก็ได้วะ พี่นัดต่อเติมให้ด้วยนะ
ทำมั่วๆอ่า กระจกกระจกกระจก ทำกระจกไปสองบล็อกเลยนะ ไม่นะกระจกเสียฟรีไปอันหนึ่ง
โอ้ย อย่าเพิ่งวางกระจกดิท่าน
ทำไปเถอะ
มันไม่เท่ากันอีก ผมขอเนี่ยทุบกระจกออก
เยอะไหมอ่ะ
ไม่เยอะสองแผ่น
อ๋อ
สมดุลกันยัง
วางไม้เลย
ตรงนี้ต้องวางใหม่ วางไอเดีย
ไม่เป็นไรหรอก
อ่าได้แล้ว
เออ แล้วไงต่อ
ตรงนี้ก็ผิดอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ เขาแข่งกิจกรรมสร้างบ้านกันเหรอ
อืม
อ๋อ
อ่ะ
ใครชนะได้โปรเทคนะจ๊ะ
โอเค
เฮ้ยแอดมินมาดูแล้ว แอดมินมาดูทำตัวดีๆไว้ เอ้ยแอดมินพยักหัวเว้ย
ผมทำ
เฮ้ยแอดมินบอกเพจให้ โอ้ ว้าว
เออ มีบ้านเราบ้านเดียวเว้ย เราก็ทำกล่องไว้ให้
ตี ประตู อ้าวตัวคาบิสองอัน
ไม่เป็นไร
โอ้ เขาทำให้อ่ะ
ทำไร
เขาใจดีอ่ะดูข้างบนดิ
โอ้โห
โอ้
ฮารูฮาหลามาขึ้นเยอะเลย
เอาเราว่ามันเป็นแอดมินว่ะ
บ้านเราต้องดูเลิศครับ เฮ้ย
สวยและโสด
อย่างนี้พี่ พี่นัททำงี้ ทำงี้
ยังไง
ทำพื้นเป็นแนวแนวนอน
นี่ไงให้จะช่วย แต่พี่ช่วยทุบดินทุบดินหมดเลยปะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อาจจะทำให้ตกก็ได้ อย่าพึ่งขุดเยอะ วางให้แนวเดียวกันหมดนะ
อืม ไม่นะ อ้าวไอ้มินก็แม่งไอ้มินเดินตกหลุม <laughs> อุดแม่งเลย
ต้องขุดประตูทิ้งก่อนไหม
เดี๋ยวพี่ทุบให้ อย่าทุบตรงนี้นะ ประตูร่วงไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่ได้
เออใช่ ดีนะเนี่ยที่พี่กดเลขสองก่อน
โอเคครับประตู
ตึง โอ้บ้านเสร็จแล้วอ่ะทำไงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะต้องเปลี่ยนทริค ชึบ อืม ชึบ อืม
พี่ว่าพี่ว่าน้องวางเตาผิดด้านอะ
อย่างนี้สวยไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ค่อยเลย
เปลืองกระจกอะ
ชึบ ปุ๊บ ปุ๊บ แหม่
ฟาโรด้าใครฟาโรด้าวะ โอ้บ้านนู้นจะเสร็จแล้วอ่ะ
บ้านเราเสร็จยังอะ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ไปทำทางข้างหน้าให้แป๊บ
ทางข้างหน้าเป็นทางเดินนะ เดี๋ยวผมทำที่นั่งให้
โห น้องดูบ้านนู้นที่โคตรใหญ่อ่ะ
ไหน เนี่ยนะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้ย ทำชั้นสอง
นู้นนู้น
ทำชั้นสอง
อะไรนะ
เดี๋ยวผมทำชั้นสองให้
ถ้าพี่มีเหล็กนะพี่ทำกูจะขุดเบรกกูจะขุดบล็อกเพชรจะหมดเลย ไอ้มีมาช่วยแล้ว ไอ้มีมาช่วยอ่ะ ไอ้มีไปแล้ว ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู
เฮ้ยเรายังไม่ได้ใช้หินเลยอ่ะ
ใช่ซะ
เดี๋ยวพี่ไปทำระเบียงหน้าบ้านให้ด้วยหินนะ
อืม นี่ยังถ่ายรายการอยู่นะฮะ
เอาล่ะ
อืม อ่ะเป็นที่นั่งโคก ผมทำชั้นบนไหม
โอ๊ย ซอมบี้เหรอ
ทำชั้นบนไหม
เฮ้ยเฮ้ยน้องดูดิพี่ได้หัวซอมบี้มาใส่ด้วยอ่ะ ดูดิฆ่าซอมบี้ตายได้หัวซอมบี้เลยอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้มา
โอ้ย
มันปล่อยซอมบี้อ่ะ ปิดประตูเข้ามาในบ้านปิดประตู
แอดมินปล่อยซอมบี้ พี่จะฆ่าเอาเงิน โอ้ โหโคตรดีอะตีเดียวได้หัวเลย
ทำไมบ้านข้างล่างมันใหญ่จังเลยวะ
ไอ้เดี๋ยวพี่เผา เออ พี่ก็ว่า
ทำชั้นสองไหม
เฮ้ยช่วยด้วยจะตายแล้ว โอ้ ลองบูเลย
เฮ้ยทำไมมันปล่อยใส่พวกเราอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เซ็ตโฮมัน
เดี๋ยวเราทำชั้นสอง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวยัง
ไอ้มีแม่งเกรียนว่ะ ตายแน่ ต้องรอด โว้ เหลือรอเดียว
โชคดีที่ผมมีโกสโตนอยู่
อือฮึ เก็บของก่อน
เก็บของเลยก็โดนโดอ่ะ
เออว่ะ
ผมรู้แล้ว
โหตีแป๊บเดียวมีเงินพันสามแล้วอ่ะ
บ้านอย่างเรามันต้องมีโซนพิเศษ พี่ทำรั้วไว้ให้เยอะๆเลย
โอเค
แอดเกียร์น่ะ
โอ้ยซอมบี้แม่งอะไรนักหนาวะรำคาญ โอ้ย
โหดูเต็มประตูบ้านเลย
งั้น คงถึงวิธีเด็ดขาดแล้วนะ ถึงวิธีเด็ดขาดแล้วสินะเอ้ยอย่าอย่าเปิด
เดี๋ยวประตูก็แตกอ่ะ
นี่ แต่มันก็เข้ามาไม่ได้อยู่ดีอะ
แอดมินมันจะแกล้งเราให้ได้ใช่ไหม
ใช่ พี่ได้รั้วมาหกอันแล้วล่ะ เย้เสร็จแล้ว
แอดเกียร์น่ะ แอดมันปล่อย monster ไว้ในบ้านเราอะ ผมรู้วิธีแล้วพี่
ทำอะไร โอ้ ใครตีร้อยยี่สิบเจ็ดวะ น้องดูดิ น้องมาดูในกล่องดูในกล่อง มีอาหารกินตลอดชีวิตแล้ว โดยการกินเนื้อซอมบี้
นี่อย่างนี้
เออว่ะ พี่เอาไปเอาของให้ ขังแอดแม่งเลย
ไปทำ ไปทำรั้วเร็ว
ทำเสร็จแล้ว
ทำด้านบนด้วย
ยังไงอะ เอาไปสองอัน อ่ะ อ่ะ
โอเค
หมดแล้วรั้ว ทำต่อ เหมือนมีคนพยายามจะชุบบ้านเรานะ
มันจะทำให้บ้านเราไหม้ไปเนี่ย
ทำไมนี่เลิกเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ถ้าไหม้ขึ้นมานี่ เซิร์ฟนี้ไม่มีคนเล่นแน่นอนครับ
ทำอะไรครับ
ก็อัดคลิปอยู่ครับ
เฮ้ย มันบอกให้ทุกคนเตรียมพวกไว้ เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน
โอ้ขุดทองเหรอ
พวกไม่ใช่ pickaxe
แล้วใครชนะกิจกรรมนี้วะ
ชนะได้ protect อะต้องสร้างบ้านแบบสวยๆอะ
นี่ต้องแบบนี้
เฮ้ย มันมาแล้ว มันเห็นแล้วอะ ทำไงดีอะ มันจะเอาเลเวลร้อยเก้า มันเลเวลเก้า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  ทำบ้านรอบสอง
รอบแรกไม่ผ่านเหรอ บ้านเราจะฮาลูฮาลาขนาดนี้
โห ดูดิ ดูข้างบนดิ บ้านรอบสองยังมีอีกอะ ดูดิ ออกมาก่อน ทางนู่นอะ
โอ้โห
นู่น
อุปกรณ์จะพอไหมเนี่ย นี่แอดมันจงใจแกล้งเราปะเนี่ย
อ่ะข้างในพี่อุดเองแหละ พี่การแอดมินเข้ามา
ยังไม่จบเกมอีกเหรอ ตัด part หนึ่ง